นักเรียนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมมหกรรมศิลปะและวัฒนธรรมในการทดสอบกอรีมูรอตัสและอนาซีดเพื่อสันติสุขระดับภาคครั้งที่ หก ค่ะ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะได้จัดงานมหกรรมศิลปะและวัฒนธรรมการทดสอบกอรีมูรอตัสและอนาซีดเพื่อสันติสุขระดับภาคครั้งที่ หก โดยมีพิธีเปิดงานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ดอกเตอร์นิวัฒน์สวัสดิ์แก้วรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมถึงคณะกรรมการสมาพันธ์ในพื้นที่ผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชน ผู้บริหารคณาจารย์นักเรียนนักศึกษา และชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ด้านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่กล่าวว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ดังกล่าวจึงได้จัดกิจกรรมทดสอบการอ่านอัลกุรอาน แบบกอรีมูรอตัสอาฟิส การขับร้องอนาซีดและการประกวดสุนทรพจน์ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์อัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชาวไทยมุสลิม โดยมุ่งหวังให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการรักษาความเป็นมาของตัวเอง และสร้างสันติสุขในพื้นที่ชายแดนใต้ รวมถึงการเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทย
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยการดำริของ ท่านอาจารย์ประณีต ดิยศรินนะครับ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จะให้มีการจัด มหกรรมศิลปวัฒนธรรม เป็นลักษณะของพหุภาคีวัฒนธรรม เราก็ได้จัดศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการแสดงแบบไทยๆพื้นบ้านนะฮะทั้งภาคกลางอีสานและภาคใต้ด้วยไป ไป แล้วหลายครั้ง ที่มาพูดถึงในคราวนี้เนี่ยเราก็จัดการแข่งขันการอ่าน คัมภีร์อ่านกุรอาน แล้วก็มีการแข่งขันอานาซีสมูรอตัน นะแล้วก็มีการประกวดการแสดงสุนทรพจน์ของ เยาวชนใน สิบสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาจากมาจาก โรงเรียนมัธยมตอนปลายนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นห้า ห้างานใหญ่ๆด้วยกัน เราจัดกันมาแล้วหกครั้ง นะทุกปี ซึ่งได้รับความสนใจจาก โรงเรียนต่างๆในภาคใต้ที่ที่มีลักษณะของการสอน สอนในทางด้านโรงเรียนราษฎร์บ้างโรงเรียนรัฐบ้างนะครับซึ่งมากัน มาแข่งขัน นะอันนี้ก็ วัตถุประสงค์จริงก็เพื่อที่จะให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีการสืบสานเจตนารมณ์ของความบรรพบุรุษในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ได้แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรชุมชน เพื่อสร้างความร่วมมือในการรักษาความเอกลักษณ์ของมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้ ส่งเสริมการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมทั้งส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ